เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ขึ้นมาเลย
เอาลูกๆเล่นเกมมวยปล้ำด้วยปิดเกมเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย คุณพ่อเป็นอะไรบอมบี้มาลองให้ฉันเล่นคุณพ่อดูสิ
เอาไปต่อยกับคนข้างนอกเลยเร็ว
เอาสิบอมบี้ นี่แน่นี่แน่เป็นยังไงเล่า เป็นยังไงเล่ามานี่นี่มานี่มาบอมบี้ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ขึ้นมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ เอ้าคุณพ่อ
เอาลูกๆมัวแต่เล่นเกมนะเนี่ยฮะไหนดูสิ เล่นเกมมวยปล้ำด้วยเดี๋ยวก็กลายเป็นคนชอบใช้กำลังหรอก
เฮ้ย ผมเพิ่งเปิดเล่นเองนะครับคุณพ่อมาว่าผมแบบนี้ได้ไงอ่ะ
อ่าอ่าอ่ายังไงก็ช่าง พวกลูกสองคนเนี่ยปิดเกมเดี๋ยวนี้นะ มานี่น๊อตหน๋อย
เฮ้ย คุณพ่อเป็นอะไรบอมบี้
สงสัย ฉันกดหยุดคุณพ่อไว้
ไหน มาลองให้ฉันเล่นคุณพ่อดูสิ
ไหนไหนไหนนายลองจิกท่าให้พ่อสิน๊อตหน๋อย แบบนี้ เราต้องเล่นคุณพ่อให้มันกว่านี้สิเอาไปต่อยกับคนข้างนอกเลยเร็ว
เอาสิบอมบี้ไปเลยครับคุณพ่อ เฮ้ย กดเปิดประตูปุ่มไหนเนี่ยบอมบี้
เฮ้ยสามเหลี่ยมหรือเปล่าลองกดดู
เออใช่จริงด้วย ไปเลยครับคุณพ่อไปอัดคนกัน
เฮ้ย นั่นมัน
อ้าว นี่นายก็เล่นคุณพ่อเหมือนกันนะนายแน่ใจได้ไง ว่าพ่อของนายอ่ะ แกร่งกว่าพ่อของเรา
เขาเขาก็เล่นคุณพ่อเหมือนเรานี่
เฮ้ย เอาคุณพ่อของเราไปต่อยกับคุณพ่อของเขาไหม
เอ้ย เฮ้ย ต่อยกันไหม
ได้
ก็เอาเซ
นี่คุณพ่อฉันเป็นยังไงแล้ว
เฮ้ย สงสารคุณพ่อจังเลยอ่ะ
คุณพ่อโดนเขายำเละเลยอ่ะเราไม่น่าเอาคุณพ่อมาเล่นอย่างนี้เลยบอมบี้
งั้นเราออกจากโหมดคุณพ่อดีกว่า
คุณพ่อกลับบ้านได้แล้วครับ
เอ้าจะกลับบ้านแล้วเหรอเอาไปไปฉันก็จะกลับเหมือนกันแหละ ไปคุณพ่อเราก็กลับบ้านได้แล้ว
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนักจนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ